อ่าสวัสดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวแม่วันนี้มาไม่ทันนะครับเขากำลังย่ำนา ก็พอดีเดี๋ยวนะครับล้อจอบนะครับที่ทำนะครับ นู้นไกลๆนะครับนู่น นี่นะครับ ไอตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะครับไอรุ่นอ่ากว้าง กำยื่นเก้านิ้วนะครับไอตัวนี้ก็จะโยกหนักหน่อยนะครับแต่ว่า อ่าวิ่งเบานะครับ นี่ดูครับไปลอยๆเลยนะครับเนี่ย นิ่มๆนะครับ ก็นาแปลงนี้ก็ อ่ารู้สึกว่าจะเหนียวนะครับ จะเหนียวกว่า เพราะว่าเมื่อกี้อ่ามียันมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นของอ่าเสียหนอน นี่ ไอตัวนี้ก็ไปก็เป็นล้อเดฟนะครับ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะกว้างแปดนะครับ อ่าไอตัวเนี้ย ไปควันดำเลยนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็เป็นโค้งนกนะครับตัวนี้หนึ่งสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ เครื่องยันมานะครับร้อยห้าสิบนะครับนี่ วินหน้าหน้าห้านะครับ ก็หนักเลยถือว่าหนักหนักกำลังนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวไปถามก่อน ถามดูที่ว่า มันเป็นยังไงนะครับจะถามคนใช้นะครับอันนี้คือล้อเนี่ยที่เจ้านุ่นใช้เนี่ยคือล้อของไอ้รถคันเมื่อกี้นะครับ ไอ้นอน สัมภาษณ์หน่อยดิ มันเป็นไงล้อ อีไหนดีกว่า
เดินถามคนใช้นะ
คนใช้ไอ้นุ่นวงวงเท่าไหร่นะวงสามสิบเนาะ
สามสิบ
แต่ยื่น
ดีดีดี
ไอ้นี่ยื่นยื่นยื่นเก้านิ้ว
อ่า
แต่ว่าคือมันจะโยกหนักหน่อยแต่ว่าไม่หนักแรงเครื่อง
อ่า ไม่หนักเบาวิว
เมื่อมันเป็นไงมึงอะไอตอนเขาบอกว่าเขากลัวมันคว่ำมันจริงไหม
ไม่คว่ำเลย
<laughs> ไปลองวันนั้นมันลองพื้นไหนมาที่บอกที่มันเป็นยังไง
ยังโลเมียตรงเนี้ย
เป็นไง
ของเขาเขาของเราหงายนะวงเดฟอ่ะ
อ่า
ของเขาไม่หงายอ่ะเขาไปได้ตลอดอ่ะเบาเครื่องด้วย
เออแล้ว ใส่วินเท่าไหร่ คันนู้น
เขาห้ามั้งน่ะ
<laughs> สยามนะ
ไปสบายสบายเลยอ่ะ
เขามีเกียร์สองหรือเกียร์หนึ่งที่ลุยโลมอ่ะ
สอง
เราอ่ะ
เราแค่หนึ่งจะไปไม่รอด
<laughs> เกียร์หนึ่งก็จะไม่ไหวด้วย
บัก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 เลยอ่ะ
โอ
ค้วันตั้ง
ย
เนี่ย
เออเนี่ยต้องถามคนใช้เนี่ยของจริงนะครับเนี่ย นะครับ ดีเนาะ ซื้อเราเป็นคนซื้อแต่ให้เขาเขายืมใช้เออโอ้โหแล้วอีล้อนี่ทำไมไม่ให้เขาเขายืมไปอีล้อเดฟเนี่ย
เอาไปใช้ก่อน
เดี๋ยวก่อน ทำไมไม่ใส่อีกที่อ่ะ มันคือกระบะรถไม่ได้ หรือไง
ทำแล้วทำแล้วทำ
อ๋อแล้วไง
ให้เขาใส่
อ๋ออ้าวเนี่ยเนี่ยดู แม่
ไปนิ่มๆเลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
ดีไหม
ดีไหมนะ <laughs> แหมไอ้พกอะไรข้างหลังน่ะ <laughs> โอ้โหจิบทั้งวันนะครับเนี่ย โอ้โหแน่นอน อันนี้เป็น แซด ทีนะครับร้อยห้านะครับ
ตัวเต็มว่า
ฮะ
ตัวเต็มนะใช้นะ
เออตัวเต็มตัวเต็มตัวนี้มีอะไรบ้างครับ อ่า ก็ ไอตัวนี้ตัวเต็มคือเขายัดแค่สปริงอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มี
อ่า รถเรามีอะไรบ้างอ่ะ ไป
ไปหมด
โอ้ไปไม่ได้เลย โอ้โห
ไม่ไหว
เนี่ยนะฮะความแตกต่างนะครับเนี่ยถ้าถามคนใช้นี่จะจะแน่นอนเลยนะครับ เนี่ย ผมไม่ทันนะเมื่อกี้โทรศัพท์ไม่ได้เอามานะครับ
พื้นนาเขาลึกนะ
ฮะ
พื้นนาลึกด้วยนะ
เออ
แต่เขาไปเบาหวิวเลยนะ
โอ้โหเห็นเราเอาใหม่เอาลงใหม่ได้ไหมขอถ่ายทีเดี๋ยววิ่งลัดไปดิ
ไม่
<laughs> ขวดร้อยแน่ไว้นอน <laughs> เอาแล้วเขาว่ามาย่ำนะทำไมหนีกลับบ้านอ่ะ วันเนี้ย
อืมเขาไม่ได้บอกไง
มีแล้วเขาไม่ได้บอกอ่ะ
ไม่ได้บอกไม่มีต่อไง
อ๋อมีต่อใช่ไหม
อ่ามีต่อ
ไม่รู้ว่ามีต่อ
เออไม่รู้ว่ามีต่อไง
เออ พอเสร็จช่วงคืนเรียกย้ายเลย
เรียกย้าย
อืมต่องานพยายามคนเดียวใส่เข็ดเลยเนี่ย อ่ะ แม่แกกระใจเย็นยำเนาะ บางคนเขาก็หลีดเกียร์สองนะครับแต่ว่าเกียร์สองดูแล้วไม่ work เนาะ เนี่ยไว้จัด
ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
บางคนจะวิ่งเกียร์สองดึงกระดานนะโอ้โห อืมเนี่ยเกียร์หนึ่งนะครับเนี่ยไปแบบมันเนียนๆดีกว่ารอบเดียวให้จบไปเลยนะครับบางคนก็จะวิ่งไวอย่างเดียว
ทีเดียวรู้เรื่องเลยจบเลย
อืมเนี่ยๆไม่ต้องมาย้ำมาก นี่
เดี๋ยวให้รับจบ
เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ดูนะครับว่าเวลาใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับ แต่เรื่องยกเนี่ยผมผมว่ามันอยู่ที่คนขับเนาะดูแล้วจะขับไปคว่ำก็ได้ จะขับไม่คว่ำก็ได้รถอ่ะ
มันอยู่ที่คน
เอออยู่ที่คน ว่าคนมันจะแผงหรือมันจะปรับตัวให้เข้ากับรถได้ยังไงแค่นั้นแหละ
ให้ล้ออะไรก็ช่าง
กลัวไอ้พวกแผงเนี่ย เนี่ย
แต่คนทำไม่เป็น
ใช่ บางคนก็กลัวลุยโหลไม่ดี แต่ถามคนที่เขารู้เห็นมาแล้วใช้มาแล้วนี่แน่นอนกว่าเนี่ยนะครับเนี่ย
มันใช้งาน
อ่า
ใช้ ของเขามันจะสนุก
มันไปได้คือหนึ่งเลยดินน้ำไม่มีก็ไปได้อ่าไม่มีห่อล้ออ่านะครับ
มันไม่ไม่มันไม่มัวม้วนล้อ
อ่า
อะไรมันหนักอะไรมันน่วงกันนะ
อ่า
อย่างนี้มันไม่มาห่อกันนะ
อ่าแต่อย่างไอ้ไอเดฟนี่ม้วนเลยใช่ไหม
โอ้โห
เออ
ม้วนนี่
เออกว้างแปดใช่ไหมตัวเนี้ย
เจ็ด
เจ็ดเอง โอ้โหจะแคบไปตัวร้อยหกสิบไปใช้เมื่อก่อนอีกนะเมื่อก่อนแปด นั่น
ก็ช่างสั่งให้เราว่า
เออจำไม่ได้
เจ็ดนะ
เออกว้างเจ็ดก็ว่าเบาแล้วไปเจองี้เบากว่าอีก
แล้วน้ำแห้งมันห่อล้อกันเลยอะ
<laughs> นี่ห่อห่อแล้วใช่ไหม
ห่อห่อนี่ก็ห่อ
เอออีนุ่นเคยลงลงน้ำแห้งยัง
ไอ้นุ่นไม่เป็นไร
พอลงแล้วใช่ไหม อืม นี่เอาอย่างนี้นะครับ อ่ะก็สำหรับคิวล้อนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะทั้งเดือนนะครับก็น่าจะอยู่ราวๆน่าจะสามสิบกว่าคิวแล้วนะครับอืม
จังหวะม้วนมันไม่มีนะ
อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ